ตำนานหรือประวัติของแม่น้ำโขงนี่ก็คือว่าเริ่มต้นเลยเกิดจากพญานาคสองตัวนะครับ พญานาคสองตัวก็คือพญาศรีสัตนคราชกับพญานหุตนคราชนะฮะ นหุตนะ นหุตนคราชเนี่ยทั้งสองตนนะครับ อยู่ที่หนองกระแสหลวงนะ หนองกระแสหลวงนู่นทางประเทศจีนนะครับ ประเทศจีน สาเหตุที่ตนแรกชื่อว่าพญาศรีสัตนคราชก็เพราะว่าท่านเนี่ยมีบริวารถึง 7 โกฏินะ 1 โกฏิเท่ากับเท่าไหร่ 1 โกฏิเท่ากับ 10 หมื่นนะ ขอโทษ 10 ล้านนะครับ 1 โกฏิเท่ากับ 10 ล้าน รวมทั้งหมดก็คือ 70 ล้านนั่นเอง ท่านก็เลยได้ชื่อว่าพญาศรีสัตนคราช ส่วนพญานาคอีกตนหนึ่งชื่อว่า นหุตนคราช อันนี้คำว่านหุตเท่ากับ 10,000 นะ นหุตนคราชท่านมีบริวารอยู่ 10,000 ตัวนะครับ ทั้งสองพญานาคเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันนะ ทั้งสองพญานาคนี่เป็นเพื่อนรักกันมากเลย พอมีอยู่วันหนึ่งพญาศรีสัตนคราชเนี่ยก็ไปเจอเนื้อช้างนะฮะ เนื้อช้าง แล้วก็เอามากินเนี่ยอร่อยมากเลยนะฮะ อร่อยมาก ก็นึกถึงเพื่อนตนเอง ก็คือนึกถึงพญานหุตนคราช พญานหุตนคราชเนี่ยก็นำเนื้อช้างเนี่ยเอาไปให้กิน โอ้ย พญานหุตนคราชกินก็อร่อยมากเลย เนื้อนุ่มอะไรต่างๆ พอมีอยู่วันหนึ่ง พญานหุตนคราชก็ไปได้เนื้อเม่นมา เลยแบ่งเนื้อเม่นเนี่ยให้กับพญาศรีสัตนคราช พญาศรีสัตนคราชกินเนี่ย โอ้โห ขนเอย อะไรเอย มีหนามปักที่แก้ม ที่พุง ที่เหงือก ที่ฟันอะไรต่างๆ ก็เลยไม่พอใจนะ ไม่พอใจพญานหุตนคราช ก็เลยเข้าไปเนี่ย ไปซักถามเลย สูเจ้า เป๋นอีสังอ่ะ เฮาเนี่ยฮักสู เฮาได้เนื้อจ๊างมา เฮาก็หื้อสู แต่เป๋นหยังสูเนี่ยถึงเอาเนื้อเม่นแข็งๆ มีหนาม เฮากิ๋นไปก็ปักเหงือก ปักแก้ม ปักเขี้ยวเฮาเนี่ย สูหยังมาเยียะอี้ บ่ฮักเฮาเลยกา เนี่ยนะ พญาศรีสัตนคราชก็ได้คร่ำครวญนะ จากนั้นก็ไม่พอใจก็เลยต่อสู้กับพญานหุตนคราช พญานาคสองตัวเนี่ยจากอยู่หนองกระแสหลวงนะครับ ก็พากันเนี่ยไล่นะ ไล่กันมาก็ขุดคลองกลายเป็นสถานที่ต่างๆ จนกลายเป็นแม่น้ำโขงปัจจุบันเนี่ย ยาวมากเลย ตั้งแต่นู่นเทือกเขาหิมาลัย ที่ทิเบตยันจนไปถึงเวียดนามเข้าสู่มหาสมุทรนะครับ อันนี้ก็ใครชนะก็คือว่าพญานหุตตนคราชเป็นผู้ชนะ เพราะว่าด้วยสัจธรรมที่ตนเองไม่มีความคิด ไม่มีใจที่จะต่อว่า หรือว่ามีใจที่โกรธเกลียดเพื่อน ไม่ใช่นะ แต่เป็นเพราะว่าตัวเองได้มาอย่างนี้นะครับ วาสนา เขาเรียกว่าวาสนาน้อยไปหน่อยหนึ่ง เลยได้เนื้อเม่นมา แต่ด้วยความรักเพื่อนแหละ แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ใจป๊อดไป คำว่าป๊อดก็คือใจสั้นไปนะ ก็เลยสู้กันแล้วกลายเป็นหนองน้ำ กลายเป็นสายน้ำให้เราทั้งฝั่งลาว อันนี้ฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ฝั่งไทยนะ ฝั่งไทย ฝั่งไทยนี่ก็ยังมีการเล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่นะ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ทั้งฝั่งเมืองโพธิสารหลวงก็คือขอมนะ ก็ได้กินได้ใช้แม่น้ำโขงนี้นะ ฉะนั้นเราอย่าเป็นคนใจสั้นใจป๊อดนะ ต้องเป็นคนใจยาวๆ ใจกว้างใจเมตตา รู้จักในการเห็นอกเห็นใจ ให้โอกาสให้อภัยซึ่งกันและกันนะ เราเป็นเพื่อนกัน เนื่องในเทศกาลของปีใหม่สงกรานต์นี้ ก็อย่าลืมนะครับ เรามีเพื่อนมีมิตรสหายมาหากัน เราควรที่จะมีการมีวาสนาต่อกัน ให้โอกาสให้อภัย ไม่ถือสาไม่โกรธเคืองกันนะ โดยเฉพาะหัวใจคือรักให้อภัยให้โอกาสนะ อันนี้ก็จะนำพาวาสนามาสู่กันทั้งสองฝ่ายและทุกๆฝ่าย